หมูป่าอาละวาดอีกแล้วนี่ โอ้ย นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
มันก็ม่วนไปหน่อยนึงนะ
เรื่องเต็มแหมอยู่ป่ะ
แห้ง
เออ
จนแห้ง
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกคนทำมาหากิน มื้อนี้ขึ้นมาภูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่า เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมาเฮิงแล้ว มื้อ อาทิตย์ก่อนๆเนี่ยเราขึ้นมากับนายพรานก็ถือว่า มานอยู่พี่น้องเรื่องอยู่ และมันวิดฝนแล้วเราเลยลองเข้ามาเบิ่ง มันวิดฝนแล้วเราเลยลองขึ้นมาเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแนวใด หากน้ำหมอกหลายหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทางนั้นจนเดียวหาหยังก็บ่เห็น กลัวเมิดแถวนี้แปลกอีหลีมื้อนี้ คือสิแดดคักบ่จักมื้อนี้ เฮาสิไปเลาะๆก่อนพี่น้องเอ้ย ไปลัดเช้าก่อน เพราะว่าเฮาหาก็ขึ้นมาฮอดตอนห้าโมงปลายๆตอนนี้ แล้วสิไปเลาะทางพู้นพู้นมองน้ำหมอกหลายๆพุ่นแล้วสิเลาะอ้อมขึ้นเทิง ทางซ้ายหัวใหญ่ทางนั้นพุ่น จะไปเบิ่งไปติดตามกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นแนวใดสิมานอยู่บ่ สิเลาะไปทางกกกระบกใหญ่บ่พี่น้อง หากคือว่าน้ำหมอกแท้น้ำหมอกว่า จนอยากแนมหายังบ่เห็นได้นี่แหละ แปลกอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืม เสียงนกหยุดพุ่นพี่น้อง อยู่ใกล้ๆเอา โอ้พี่น้อง หอยหมูป่า เบิ่งนี่ ประมาณสองตัวหรือสามตัว เบิ่งนี่พี่น้อง มันไปเป็นคู่เลยได้ได้ นั่น โอ้ย ตีนหมูป่า สงสัยมันไปตามทางนะประจัก นี่พี่น้อง น่าจะเป็น เมื่อวานนี่ ประมาณสองนิ้วนี่ โอ้เห็ดขาวพี่น้องเอ้ย แก่แล้วบ่จักนี่ โอ้แก่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่เสียดาย สันก็เลยแกล้งหรือว่าลามใส่นกใส่กระหอกเลยเด้นี่ ที่มันแก่ไปแล้ว โอ้ เลาะมาไกลเติบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหยังเลย เสียงนกเสียงหนูก็เงียบกริบอยู่โอ้ว่าเป็นญ้อนหยังพี่น้องเอ้ย แล้วเราสิเลาะๆกันไปเทิงก่อน ไปยอดห้วยพุ่นแหละแล้วสิเวียนไปกกบักไห้ทางหลังเรา บางเทื่อบักไห้สุกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเราบ่ได้ไปเจาะกกบักไห้ตัวนั้น ไปพุ่นแหละสิเลาะๆไป หมูป่าพวกนึงนี่พี่น้องเอ้ยมันเข้ากินกกบักกะบก คือสิเป็นฝูงแล้วนี่เบิ่งนี่ มันตื่นเรา โอ้ย นี่ นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นลูกมัน นั่น โอ้ยมันตื่นเรา มันคือสิไปเป็นฝูงเป็นฝูงเลยพี่น้อง พู้นน่ะ ห้อยตีนน้อยตีนใหญ่มีเบิด แล่นขึ้นไปนี่ เฮาก็ตื่นมันมันก็ตื่นเฮา เบิ่งมันกินหน่อไม้นี่นะ ป๊าด เบิ่งนี่ หลายโตเลยพี่น้องเอ้ย คือสิฝูงบางนึงนี่แหล้ว นี่เบิ่งนี่มันกินหน่อไม้นี่ เอ้ย เบิ่ง แตกเบิดแล้วนะ ป๊าดโธ่ ไผเก่งมานอนพกเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย แถวนั้น มันก็สิป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่อนมันหากินนี่ มึงนี่ เบิ่งมันกินหน่อไม้มันดูดกินหน่อไม้นะ เอ้ย คงหาพ้อมันอยู่จุดนั้น อยู่จุดนั้นแล้วมาทางนี้พัด เห็นมันกินหน่อไม้แถวนี้ เบิ่งนี่ โอ้ย มานอนพกนี่คือสิเห็นพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เฮาบ่อยากจับแล้วบ่ต้องเลยเด้นี่นะ หมูหลายอยู่นี่พี่น้องเอ้ยผู้ตัวนี้นี่ แต่ว่ามันบ่มี เพราะว่ามันบ่มีคนใส่แห้ว นี่ แม่นเบิดแล้วนี่ โอ้ หมูหมูใหญ่คักแน่เด้นี่เด้ มันน่าสิมีจ่าฝูงมัน นี่พี่น้อง เบิ่งนี่ หมุนเบิดเข้าไปทางนี้เลย คิดว่า มันต้องวนเวียนวนเวียนหาแนวกินอยู่นี่ เพราะว่าไปทางทางพุ่นก็เป็นเส้นทาง แล้วก็เป็นไร่เขา อือ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าตีนบักใหญ่บักใหญ่ ปุ๊ เฮาสิไปทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สิเลาะๆอ้อมขึ้นไปทางเทิงนี่เลย บางเทื่อพ้อ คันแม่นโชคเราก็คือสิพ้อคือสิได้ อันนี้มันกกกระบกใหญ่พี่น้องตีนกกกระบก สมพ่อว่า มันมาหาหลุดแถวนี้มันมากินหน่อไม้ คันผูกเป้ผูกหยังนอนแถวนี้คือสิคือเดือนแจ้งๆหั้นนะ เฮาสิชวนนายพรานใหญ่เฮามาลัดก่อนพี่น้องเอ้ย สิมานอนพกอยู่นี่ จักคืนสองคืน คันโอ้มันต้องเข้าแน่นอนนะแถวนี้นะ เฮาสิไปบอกนายพรานใหญ่เฮาก่อน บางเทื่อเพิ่นว่างแล้วพอได้มานอนพก ส่งมา แตกหมดแล้วเนี่ย มันอาละวาดพี่น้องเอ้ย กกกระบอกใหญ่อยู่นี่ เบิ่งนี่ ก็เล่นพี่น้อง นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว จัดการมันก่อนเด้อ ตกลงใส่หรอกก็เล่น อู้ทางมีแต่ห้อยหมูป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่แม่นเบิดแล้วห้อยหมูป่านี่ หลายขนาดเลยมันหลุดแถวนี้ พี่ก็เล่นเฮา ขนาดหมูป่าหลุดออกอาละวาดพี่น้องเอ้ยยามนี้ นี่ เอาพอได้เมื่อปีงพี่น้องเอ้ย เฮาแจกกระหอกแล้วเห็นกระเล่นมันเข้าก็เอากระเล่นนี่แหละ หากได้ยินเสียงกระหอกโอ๊กโอ๊กโอ๊กอยู่มันออกทาง แต่ว่าเฮาพลาดถ้าไปยิงกระเล่นก่อน นกหลายหลายพี่น้องเอ้ยนกหัวจุก ยิงเอาจัก สามสี่ ตัวพอได้ไปปิ้งกินตอนเที่ยง เข้าตัวละหกเจ็ดตัว เฮาสิย่างไปเพราะมันมีสองกกกกนี่กับกกตัวเฮาอยู่นี่ มีแต่นกปลาลิ้วกับนกหัวจุกพี่น้องเอ้ย มันกินหมากอันนี้หมากน้อยๆนี่ มันยังเบิดแหละแต่ว่า เฮาบ่มีหยังกินก็เลย มายิงเอาพี่น้องเอ้ยพอได้เมื่อปีก เฮายิงตกสองตัว สิเลาะกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางเฮือนโทรมาว่ามีเวียก เขาสิมาเบิ่งมัน เฮากลมันมื้อนั้นแหละ เอาไปขายเลยน้อยหนึ่งแหละเขาสิมาเบิ่งว่า ผู้ที่ขายแล้วบ่นะ ว่าสิกินข้าวกินน้ำปิ้งนกปิ้งหนูก็ สิเมื่อปิ้งอยู่สวนพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่สวนพู้น เฮาสิได้เลาะกลับมื้อเทื่อหมาน นกเขาเป็นสิบพี่น้องเอ้ย นกกระโหลกกะเขายิงบ่ถูก มันนกกระริ้วตัวน้อยๆยิงถูก อืม จักแนวใดเว้ย โอ้พี่น้องเอ้ยมาให้สุกแล้ว จะได้มื้อเช้านี้เราบ่ได้มาลัดนั่งอยู่นี่โอ้ย เห็นแต่นกน้อยๆตอนนี้นะเพราะว่ามันเที่ยงแล้ว ตอนแรกนี่คือสิมี บ่กระฮอกกับนกมันเขากินหลายๆหล่นเนี่ย อุ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่จักว่ามันสุก บ่ได้มาเจาะเพิ่งแล้ว โอ้นกแซวๆอยู่ อืม นี่ กระหอกนี่คือสิเข้ากินแท้นี่ นกกระโดกนกอิหยังนี่โอ้ย สุกเบิดแล้วนี่ มื้อหน้าพี่น้องเอ้ย คันมันบ่เบิดก่อน เฮาสิมาแต่เช้าๆพู้น มานั่งเฝ้ามัน นกนี่คือสิหลายกระหอกนี่คือสิบ่พลาดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระหอกเขานี่ เพราะว่าตอนนั้นเฮามาบักไห้บ่ทันเป็นน่ะกระหอกนี่หลายๆห้องแถวนี้ เฮาสิรอกลับก่อนพี่น้องเอ้ยฮู้แล้วบาดนี้
นอนสบาย
มันก็ม่วนไปแนวหนึ่งนะ
กำลังเฮ็ดแจ่วเผ็ดจะกินกับปิ้งนกพี่น้องเอ้ย ถ้วยบวงก็บ่ได้เอามา
เป็นหมอน้อย
ใส่จอกน้อยๆ คือพ้องแล้วก็สิเอาเลือดแปลงเป็ดเว้ย
อย่ามันลาย
นกเฮาได้สองปีกอันนี้ปีกหนึ่งแล้วก็ แม่กำลังปิ้งปีกหนึ่ง ได้นกเจ็ดแปดตัว นี่พี่น้อง ปิ้งนกเขา ก็เริ่มสิสุกแล้ว หาถามันแหมๆหน่อยหนึ่ง
ตัวยังไม่ได้แจ้วนะอีดอกกิน
จังสิคอยจัดมันพี่น้องเอ้ย
อะไรห้าเลยค่ะ
มันขนาดเบิ่งนี่เรื่องเอ็มต่ำอยู่ นกย่างมันเริ่มมันเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ประเด็นเนาะตัวหนึ่ง สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เรื่องเอ็มต่ำแหมอยู่บ่
แห้ง
เออ
จนแห้ง
มันเป็นมันโลด
ว่าอย่างไรข้าจะขึ้นเป็นนกอืมนะข้าคือจองเขาอยู่
อืมนี่เอาตัวนี้ป่ะ
อืม
ใหญ่ๆได้เลยสิ
อืม
ให้นางบ่
บางหา
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำนำกันบางนึงลืมเออหิวข้าวเนี่ยเพราะว่ามัน สวยๆแหละบ่ายมึงบ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวพอกับแม่ก็จดกินอิ่มเลย
อืมนกอันนี้มัน สวยแน่นอนมัน
มามาพี่น้องมา ปิ้งนกแล้วก็กับขัวลาบคือเฮาไทย
อืม อืม